สวัสดีครับ ผมเป็น ตัวแทนคณะผู้วิจัยในการนำเสนอบทความวิจัยเรื่องระบบจัดการฐานข้อมูลผู้กระทำผิดและอุบัติเหตุนะครับ ผมมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรานะครับ นี่จะเป็นหน้าต่างของตัวแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับ ชื่อระบบจัดการฐานข้อมูลผู้กระทำผิดและอุบัติเหตุนะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวครับ ผมชื่อนายอริยะ รุ่งสว่าง ศึกษาชั้นปีที่ 2 หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ประเภทวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ และอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นนายราชวัลลภ ลำพูนนะครับ เป็นหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับผม ซึ่งวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับบันทึกข้อมูลอุบัติเหตุและคดีลักทรัพย์ ให้สามารถใช้งานได้สะดวกและมีประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ 1. ออกแบบและพัฒนาระบบ กำหนดโครงสร้างข้อมูล สร้างแอปใน GoGuide App นะครับ และออกแบบ UI และ UX ข้อที่ 2 ตั้งค่าและทดสอบการทำงาน กำหนด Data และตรวจสอบความถูกต้องของระบบนะครับ 3. การเผยแพร่และใช้งานนะครับ เปิดให้ผู้ใช้บันทึกข้อมูลเหตุและอุบัติเหตุพร้อมติดตามและปรับปรุงระบบนะครับผม ในส่วนของหัวข้อถัดมานะครับ จะเป็นการนำเสนอชิ้นงาน ซึ่งชิ้นงานนี้สามารถใช้ได้ผ่านทางสมาร์ทโฟน แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์มาแล้ว ให้ทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ และกดดำเนินการต่อด้วย Google ทั้งนี้ผมจะขอใช้เป็น User Admin นะครับ หลังจากนั้นวิธีการใช้งานก็ กดลงข้อมูลแจ้งเหตุได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดคลิกเข้ามาก็จะขึ้นหน้าต่าง Pop up ตามนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดให้กรอกตามนี้นะครับ ชื่อเหตุการณ์ รายละเอียดเหตุการณ์ข้อมูล แล้วก็เหตุเกิดเวลานะครับ แล้วก็เป็นภาพหลักฐานหรือภาพคนร้ายหรือภาพอุบัติเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการลักทรัพย์ ทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ แล้วก็อื่นๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ โดย สามารถ ติ๊กที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดต GPS นะครับว่า สถานที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหนครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดการกรอกสถานที่เกิดเหตุที่ตรงนี้ครับ ซึ่งเมื่อเรากรอก ข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วนะครับ สามารถกดส่งได้เลยครับ หลังจากที่เรากดส่งแล้วนะครับ ก็ จะขึ้นข้อมูลตามตารางตามนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมาในตารางครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมเคยลงบันทึกข้อมูลไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นอันนี้ แจ้งเหตุ 25 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10:49 น.นะครับ ชื่อเหตุการณ์มีเหตุลักทรัพย์ภายในห้าง หมวดหมู่ลักทรัพย์นะครับ ชื่อนามสกุลผู้แจ้งก็จะเป็นอริยะ รุ่งสว่าง แล้วก็จะมีเวลาที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราลงบันทึกข้อมูลแล้ว เรายังสามารถเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้อีกด้วยครับ โดยรายละเอียดการแก้ไขข้อมูลก็จะมี รายละเอียดเหตุการณ์ข้อมูล วันที่ก็เป็นภาพหลักฐานหรือภาพอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ที่เราสามารถแก้ไขได้ แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่เกิดเหตุ แล้วก็สถานที่เกิดเหตุนะครับ ทั้งนี้เรายังสามารถลบประกาศได้อีกด้วยครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเด้งไปอยู่ในส่วนของหน้าหมวดหมู่นะครับ ซึ่งหมวดหมู่ก็จะมีในส่วนของลักทรัพย์ทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ แล้วก็อื่นๆนะครับ ดับเบิลคลิกที่อื่นๆนะครับ ก็จะมีรายชื่อ user แล้วก็ชื่อเหตุการณ์นะครับว่า เป็นชื่ออะไรนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นชื่ออริยะนะครับ แล้วก็ชื่อเหตุการณ์ลูกค้าไม่ได้สติ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมเคยกรอกไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ จะมีตัว GPS นะครับ ที่เราเคยกรอกไว้ แล้วก็เป็นสถานที่เกิดเหตุ วันที่และเวลา แล้วก็รายละเอียดเหตุการณ์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของภาพเหตุการณ์นะครับ โดยรายละเอียดเหตุการณ์ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของข้อถัดไปก็จะเป็นภาพรวมในเหตุการณ์ ซึ่งจะเป็น User Admin เท่านั้นนะครับ ที่สามารถเห็นในส่วนของหน้านี้ได้ ก็ จะมีแดชบอร์ดโดยสรุปนะครับ ก็จะมี แจ้งเหตุการณ์ 1 รายการ หมายความว่า ถ้ามีผู้ใช้มาแจ้งรายการ 10 คนนะครับ มันก็จะเด้งขึ้น 10 รายการนะครับ แล้วก็เป็น User นะครับว่า คนที่ใช้เว็บไซต์นี้มีกี่ User นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ว่ามีกี่รายการ ซึ่ง ก็จะมีตารางให้ดูตามนี้นะครับว่า ใครบ้างที่เป็น user อย่างคนแรกก็เช่นอย่างนิติธร 2 ชนทิชา 3 อริยะนะครับ และเรายังสามารถเพิ่มสมาชิกได้ด้วยนะครับ โดยมีรายละเอียดกรอกตามนี้นะครับ สามารถเลือกบทบาทได้นะครับว่าใครจะเป็นแอดมินหรือสมาชิกครับ ซึ่งถ้าเราเลือกบทบาทให้เขาเป็นแอดมินเขาก็จะสามารถเห็นแดชบอร์ดหลังบ้านนี้ได้ครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นส่วนที่ว่าใครที่ เคย มากรอกข้อมูลนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นตามนี้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นคุณอริยะเคยมากรอกไว้ก็จะขึ้นด้านล่างนะครับ เหมือนเป็นการสรุปว่าใครเคยมากรอกไว้แล้วบ้างนะครับ ซึ่งระบบชิ้นงานหลักๆ ผมก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ